สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับหุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับหุ้นไทยนะส่วนหุ้นอื่นๆก็มีตามปกตินะครับหุ้นไทยบ่ายจะมีให้ชมทุกๆนั้นนะครับรอบเช้ารอบเที่ยงสลบนะครับบอกไว้ก่อนนะสลบเลยมันก็คงจะเดินเริ่มเดินดีรอบบ่ายกับรอบเย็นนี่แหละอ่ารอรอดูนะครับอ่ารอบนี้ก็อาจจะลดลงไปก่อนก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเลขมันเดินไม่ดีเลยวันนี้เนาะอืม ไม่ใช่เดินไม่ดีหรอก รู้ๆอยู่ รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายรู้ๆอยู่นะครับอืมรับรองว่ายังไงไงก็สู้ สู้สู้สู้ไม่ได้อืม รอรอบเย็นนะครับรอรอบเย็นนะ รอรอบเย็นรอบเดียวเดียวนะสำหรับหุ้นไทยเนี่ยจะบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าจะเอาให้แม่นๆฝีมือสุดๆเนี่ยของคนให้เนี่ยให้รอรอบเย็นนะครับอืม วันละรอบเท่านั้นนะครับอืม สำหรับรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายอย่าไปเอา อย่าไปเล่นอย่าไปจัดอย่าไปอะไรทั้งสิ้นลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เพราะว่ารอบเย็นนี้ ทางตลาดหลักทรัพย์เป็นผู้ออก เป็นผู้ออกผลเลขนะครับไม่ใช่ช่องเก้านะ รอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายช่องเก้าเป็นผู้ออกผลเลข รับประกันผลไม่ได้ว่างั้นเถอะพูดง่ายๆพูดง่ายๆอย่าให้พูดชัดเจนกว่านี้เลย เอาแค่นี้ก็เข้าใจแล้วล่ะเอาประมาณนี้ ที่รอบไหนที่ผ่านๆมาเช้าเที่ยงบ่ายเนี่ยภายในสามรอบเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์หรือสำนักไหนให้เข้าหรือให้ตรงเนี่ย ไม่ใช่เขาให้แม่น เขาให้ไปตรงกับของช่องเก้าออกเองไม่ใช่ให้แม่นอ่า มันเป็นการเลขที่ไปไปเจอไปตรงกันกับเขาเองว่างั้นเถอะ รอบสุดท้ายเนี่ยค่อยเป็นรอบที่ว่าวัดฝีฝีมือเลยประมาณนี้นะครับครับตามนี้นะครับเข้าใจตรงกันนะ ให้จัดวันละ รอบสองรอบ ที่ต่างๆเขาไม่มีที่ลงรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายเพราะว่าเขาไม่เอาด้วย เขาไม่เอาด้วยกับช่องเก้าเขาก็เลยปิด รอรอบเย็นรอบเดียว จะได้ไม่ต้องมีปัญหากันประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็มาชมรอบบ่ายกันนะครับรุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ่ารอบบ่ายนะครับตามนี้นะครับ อันนี้พูดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะชัดเจน เข้าใจนะอ่าครับ ครับ อ่าเรามาชมกันเลยครับคราวนี้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงนะสามสี่ห้าหกนะครับเน้นที่สามสี่ห้านะครับมันจะไปตรงกับเขาออกหรือเปล่าอ่ะอันนี้ไม่รู้ไม่ใช่ให้แม่นถึงแม้ว่ามันจะเข้าอาจารย์ก็ไม่ดีใจนะตามรอบที่ให้เข้าแต่ละวันแต่ละวันไม่ดีใจอืมเพราะว่ามันไปตรงกับช่องเก้าเองอืม รอบสุดท้ายเนี่ยเป็นรอบที่ภูมิใจ คำนวณมายังไงถ้าเกิดออกตามนั้นแสดงว่าแม่นสุดๆล่ะสูตรใช้ได้ว่างั้นเนี่ยพูดง่ายๆนะครับอืม ถ้าห้ามาก็ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับอืมเอาสามก่อนนะ เจ็ดสาม แปดสามเก้าสามศูนย์สามนะครับ อืม เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่นะครับประมาณนี้นะครับชุดวินนะครับชุดวินนะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ เก้านะครับประมาณนี้นะครับ อ่าเน้นที่สามแล้วกันนะครับอืม ครับอันนี้นะครับ เด่นเน้นบนนะครับสามสี่ห้าหกนะ เน้นที่สามสี่ห้านะครับ สามสี่ห้าตรงนี้นะครับเน้นที่สามนะส่วนพวกนี้ชุดรองนะครับสามนี้นะครับ ตามนี้นะครับ ส่วนชุด นะ ทำเออทำผิด ชื่ออ่าเด่นนะครับดูใกล้ๆนะ ฟันลงที่สามนะครับ ลองสี่นะครับเอา ลองสี่นะครับครับตามนี้นะครับ รูดวิ่งนะตรงนี้นะครับ รูดวิ่งตรงนี้นะครับ ตามนี้นะครับ หุ้นไทยบ่ายนะครับก็โอเคตามนี้แล้วกันนะครับ จัดไปครับ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับเอาไว้ก่อนนะครับรูดวิ่งทางนี้ ไอ้รูดไอ้เจาะทางนี้วินทางนี้ รูดวิ่งทางนี้นะครับตามนี้นะครับอ่าเป็นแค่พอจัดอ่าเรียบร้อยแล้วจดไปนะครับ ครับจดไปครับ ครับ โอเคนะครับพบกันรอบเย็นนะถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับถ่ายทอดสดเหมือนเดิมรอบเย็นนะครับ รอบเย็นถ่ายทอดสดใครว่างก็แวะเข้ามาใครไม่ว่างก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ